ไม้ซานนี่วุ้งกับวุ้งซานหลักรางเต็นเอ้าคนเหลืองไง ไอ้นงข้าวจ้านไม่แก่จ้านนุ่ง ไม่แก่จ้านจังหวัด เออ อืมไม่ต้องกลัวไม่ต้องไม่ต้องกลัวคนเรามีความสามารถอยู่กับตัวไม่ได้กลัวเลยจริง ไม่ต้องกลัวเลยเรื่องว่าสั้นไม่ต้องกลัวแต่นี่ไม่อุ้งเด้ กล่าวความสามารถมึงอยู่ต่อเดยไอ้จ้านออกมาเปิดนอนพึ่งเตือนโอ้คนเราใจความคิดไว้ เออใจความคิดมันต้องนอนดึกพอนอนดึกเติมซ้ายเป็นของธรรมดานะ ใครจะไป เห็นไหมต่างงานรามในตลาดได้ไหมก็มักจะเปิดเก้าโมงเพราะอะไรเพราะก็ใจสมอง แต่คนไม่ใจสมองได้แต่นอนไม่กี่ไรนี่เออนอนไม่กี่ไรนอนหัวค่ำนอนหัวค่ำหลับตื่นที่สิบสองทำไร เดหาเดคูดอย่าง เห็นไหม มันต้องจำเป็นแหละเรียนบอกข้อมันการเลื่อนกับธรรมชาติ ไอ้ต้องเรียนธรรมชาติเออไปเรียนกับยากู ธรรมชาติเลยชาติเตยชาติจูดทำได้เป็นนะพ่อเราจะตุปอตกูแก่เครียดกันเลยเรา ชาติเปรตกัน แหกชาติร้อยเป็น นี่โรมาว่าจ้านหมดแล้วเรากับข้าวแต่เด็กแต่ว่าแต่เบอร์รุดตายมึงโรมา ไอ้โต้หุ้งไอ้แกงไอ้ไรเห็นมันบอกว่าปัดเฮ็ด ปัดเฮ็ดเออเฮ็ดเลยไม่รู้นิ้วจังเฮ็ดเลยตูเฮ็ดปลวกขึ้นถึงไหนเฮ็ดปลวก เฮ็ดปลวกขึ้นกับปลวกเฮ็ดเปล่าขึ้นกับต้นเปล่า เฮ็ดเม็ดขึ้นใต้ต้นสเม็ด แล้วนี่มันเห็ดอะไรอะพี่ตู่เฮ็ดตีน เจ็บแมมเกลือกองน้ำนะเกลือกองน้ำเกลือกองน้ำแน่นอนรายการนี้ไม่พลาดแน่ ไม่ต้องประกาศทางวิทยุก็แน่นอนอยู่แล้ว กูว่าแล้วเราใส่กันติดดาวไป โต๊ะและจางกูกินแต่แล้วอ่ะ แล้วมันกินได้เป้จริงไอ้บ้าผม นั่นมันพ้นเกลือกองแม่กูคงเด็กมาแต่กองทหารกูก็มาไว้ใจทางฟ้า พามาตึงทางไอ้โต๊ะกินปืนผม เจียดเป็นจินบาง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 จุ่มน้ำปลากูมาตึงยิบกินแหละจินมันกินดีก็แล้วอ้าว กินได้ตั้งเป้ใจร้อยกูไปใจกูกูกินได้เป้แกทำใจได้กว่าว่าแต่ในใหญ่กองหนาวเออไอ้กองกินได้เลือดจัวเกี่ยวข้าวกับแกงหัวกูกินได้แมนนะ ใจได้กินได้เป็น แต่วันก่อนมันเปลือยในโต้ชวนไปกินนุ่นบวชหน่อยอะไรกูเตะเกียน ชวนกูไปกินนุ่นบวชเปรตได้กันแล้วจะได้กินบวชถ้าเจอน้ำแกงไปช่องบาทก้าวว่าแช่เย็นเยียบเลยลูกสด กันแล้วนุ่นโนวนอยู่บนไร ไอ้มันนุ่นบวชไหนเวลาพอมึงอ้อวอนเดี๋ยวพอมึงบวช อ๋อขนาดน้อยอันต้องอยากไปเจ้านุ่นเลยนั่น จึกแล้วไหมวะจึกแล้ว ยุ่มไม่ไกลดีน้องล้วง ไม่ดีเลยยุ่มน้องเจ้าไม่ดีเลย ใช่นอนใจเลยเป็นเด่นน้องพ่อเรา โอ้บาดเกิดนี่อุบาทอะไรไม่กบเลยจริงไม่ชอบเลยเรากูเกลียดกว่าบ้าน จริงเดี๋ยวอันวันก่อนชวนกูไปกินข้าวในบ้านมันแกงกันแบดให้กูกิน แกงกันแบดเออ ใช่ไม่รู้ใช่ไอ้แก้วไปเจ๊เล่น ตามจริงโน่ไม่นี่ถึงมันแก่เนี่ย แต่มันกลายเป็นกันแบดเลยนะ เออมันแก่เกินนะ ไล่ปีอยู่ต่อไป เปรตกัน แต่เจ้าทุกบ้านเราก็มันเนียนก็เปิดโตเออก็เองยิบไม่โหลก็เปิดโหลไม่ได้ยิบเปิดมึงอูบ้า ไม่กูเปรตเรือชวนกูไปกินแกงกบบ้านเขาพอกูไปถึงแง่จูมาเร็วอาเจ๊จูมาเร็วแรงกบกูไม่ได้ที่แกงไงเลยแกงกบบ้านกูบ้านก่อนล่ะ ไอ้เรื่องกันแล้วลูกเกียนนี้กูชวนมามุมหน้า ไม่สนใจแบบว่ากินกันได้กินได้ มันเหมือนอ่ะโจกิตาโอ้ โจมาตั้งแต่ผมมันลงแล้วกินได้เป็นผมผมมันไปแล้วหัวจนไอ้แกมึงเลยไปแล้วหัวจนแกบนแกตั้งบ้านกูประโยชน์แต่หัวจนเออหัวจนกันเหลือโตมาปล่อยโต้เสียดายเขาก้าวไปเอาตัวไปร้องอย่าปล่อยหัวอย่าใต้พน กูตื้อว่าพอกูตายในการปฏิบัติหน้าที่ ถึงแกตายกันโลกได้กินหลับเดือดนัว กูตื้อว่าหัวนี่กูจอบจอบอะไรทั้งหมดหัวเอออันไม่เชื่อหัวกับนางนางงามมายืนอยู่แล้วกูยอมเหลือหัวหัว หัวนางงามไหมหัวนางงามมาเนี่ยหัวหัวห้องมา ถ้าสมมติตัวหัวเป็นเออถ้าสมมติยืนยืนลงระเบิดลงตึมข้าหัวก้าไปตั้งอยู่กลางข้านางงามก้าไปตั้งอยู่กลางตัวของข้าในโรงพยาบาลข้าหัวของข้าหัวเขาทำอย่างแน่ ใจไม่เอาข้านางงาม เต็มไรจริงกว่าบ้าน เปรตจริงไอ้พี่ อะไรไปต้องเดี๋ยวแต่งไอ้ตัวกับเพลง อุบาทนักหนาไอ้โตอุบาทนักหนา อุบาทนักหนาไอ้โตอุบาทนักหนาเดี๋ยวเร็วอย่าจ้าเข้ามาให้กูแต่งในคลิปเล่มนี้และมึงต้องสุดต้องสุดต้องสุดลงไปนอนคอง เข้ามาเถิดนะพี่เข้ามาตรงนี้มาหาพี่ทองเข้ามาใกล้จิตและชีวิตจะหาไม่แต่มึงเข้ามาใกล้ๆและต้องนอนกองผมมาสองคนกับนักดนตรีเพื่อนบ้านตาต้องรำคาญในโตจะไปตาต้องจะแตกและโตจะกลับจะกลับจะกลับให้ตายองไว้อ้อ มาจะรับอยู่บนหัวกู เล่มกว้านร่วมอยู่กรอกแกรกกรอกแกรกแต่บำรุษได้ว่ากูแล้วกูงอไล่ตามแล้วกูบอกอ่ะ เปรตกัน กูไม่เคยเห็นแทงเคย กูนี่มึงไม่เคยเห็นแทงเคยเออมึงจำได้ไหมตัวรายการปีไม่กลางมันกูเตะบาวันดูจ้าแล้วพ่อของพุ่มพวง ว่าน้องรู้จ้ากี่ปีอาชีพเลือกปีเลยวะว่าหยุดได้แล้วมึงก็ดูแลพ่อพุ่มพวงเขาไม่เกี่ยวหนูพุ่งเคยเคยป้ากันมาว่าน้องออกมานี่มานี่น้องมาอย่ามันปักกันเป็นเรื่องเนี้ยจึ๊กจึ๊กจึ๊กจับกันแตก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  แต่ตำรวจว่าได้ไหมว่าเพื่อมานี่มันแจ้ง ว่าแกไปกันแล้วนะคือนั้นเฮ้ พี่ฮอกมาแล้ว พี่โตกับพี่ทองนี่ไม่ค่อยจะถูกใจกันไม่โตกันพี่โตเครียดอะไรพี่ทองไม่เครียดเดือดถูกเครียดได้เจ้าจวนโดนแต่โปหัวจริงเลยโอ้ ใช่เล่นกีฬาไว้ เล่นอะไรไอ้ได้ที่โลกกลมๆที่ไกลบอลมึงรู้จักไหมที่ไกลบอลที่โลกกลมๆที่ตะกี้ตีกันตะไคร้ไอ้ร้อยตัวไกลบอลออดีอ้าวคนเหลืองกัน อะไรก็แกว่าออดี ก็มาโลกกลมๆที่ไกลบอลนู่นอ๋อ บุกเลย แข่งไงโต๊ะบอลดุกเตะ อันวันก่อนเตียงแล้วแต่เจ้าว่าไม่หันก็แกล้งบอลกันแต่ก็ต้องเตะ ตรงเป็ดเป็ด ตรงเป็ดเป็ด ไอ้ว่ายุ่งกับบอลลูก มึงว่ามึงเล่นบอลนู่นจ้าตัวละตัดทำไม มาไม่จะได้แต่ว่ากูยุ่งกับบอลลูกไงตัว ไม่ได้ไปไหน น้องบอลลูกเลยมาแล้ว ถ้าฟุตบอลก็ไม่จะมึงจบ คือโลกมันโลกบอลเลยไปทำงานอยู่ภูเก็ตนะ ไอ้จอยกูกันไม่แล่มุมดุดเลยอ่ะ มึงคว้าตั้งวันเลยไม่ได้ไปได้เลยเห็นอย่าบอลโลกเลยพอมึงโลกอ่ะเอออ่ะ มึงโลกกูโลกเลยกูอย่าบอลก็อย่า ถ้าพอโลกกูปฏิเสธบอลพอนี่ก็บอลโลกนี่ ไอ้ร้อยเป็นก็บ้า งูเครียดจริงว่ะบ้านแล้วไอ้แต่งนี่แต่งกูจับหัวห้องดวงเลย มันจะแต่งก็แต่กูเครียดตั้งนานแต่เจ้าจู้แต่ก็อีจีบกูเลยอันวันก่อนกูกับโรงเรียนน้ำมัดไอ้น้อยก็บีได้แค่ก็ลืมขึ้นจะแทน ไอ้ต้องไปยืมกับกูอีกเลยคุณรุก เล่นแกคุณรุก คุณรุลืมขึ้นจะแทน ตัวก็คุณค่าที่ตามมาบอกนี่ไอ้ต้องมาไม่เป็นไรนะ เลี้ยวกลับกลับดังพึ่ง ใช่ว่าก้องกลัวใจขึ้นที่กันเนี่ยแล้วสักคน ป้าป้ากูไม่รู้แต่ระวังกูเลี้ยวขวาดีว่า อันนี้กูเลี้ยวซ้ายกูก็เลี้ยวไอ้เป๊ะเบือนนั้นปรึ้งเนี่ยผมเลือดอยู่เลย โลอันหนึ่งวิ่ง ปลาจุกเตียวไอ้ก็โลเก้าเออปลาจุกเก้าไปในโลแต่ว่าวิ่งกูลินโลเลย ชาบเด้อ ปลาจุกไอ้โอ้ยก็ไม่ตายเด้อ เออมันรู้กูกี่เปรี้ยงมือเราวันนั้นรู้เอาหมดจีบยิ่งหรือเปรี้ยงโย ตั้งแต่แรกว่าพ่อกูไปจีบยิ่งตึงยิ่งมันหนังตึงเหลืองอยู่แก่ตูกรู้อะไรกันถึงบ้านก่อนบ่อยู่กลางครัวกูเดินเวียนเวียนไปเวียนมากูตั้มยืนแก๊กเนี่ยกูได้โอ้ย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 ลำ โอ้ยได้โอ้ยนี่ก็กูยืนแก๊กโอ้ยกูกูยืนแก๊กแต่มากินโอ้ยเนี่ยอ่ากูยืนแก๊กกดโอ้ยพลางกูอยากเกี่ยวกับเจ้าพลางอยากเกี่ยวพลางกู ปิ้งไปปิ้งมาเตาปิดปรุงอย่างแม่มลงในบ่อกู ปลัดบ่อเออ นี่บัดจี้กูกว่าว่าที่ขึ้นจากบ่อก็ขึ้นไม่ได้ก็มาพอตาพอพอกูยิงนี่เมาขึ้น ว่าว่าขึ้นมาตึงตามมือผม แต่จ่าดูบ้านอยู่แล้ววันนั้นกี้ก็บอกมา พ่อเรา ไข่หน้าก็ได้ไปตรงใกล้หน้าครับ เนาะกูถึงว่าปนั้นเขากูยังมีความเป็นนักเลงอยู่ในตัวอีเจ็บกูแบบนั้น เออกูอันเสียบมันเครื่องบินกูบอกถึงมึงกลางเกาะ